วันนี้เอา FORTUNER นะครับ ตัว เกียร์ออโต้นะครับ ดีเซลนะฮะมา รีวิวให้ดูนะครับ อันนี้เป็นการ remap ในรถ standard บวกกับคันเร่งไฟฟ้าของ ECU Shop นะฮะก็ลงตัวกันนะฮะ เราเปิดคันเร่งประมาณเบอร์2นะครับของในรถมีอยู่แล้วนะฮะ ก็ทำ ตามที่ของมีแล้วก็ คือ ปรับเท่าที่มันเป็นไปได้นะครับ ก็เป็นรถเดิมๆ สนิทเลยนะครับใช้งานทุกวันนะครับ ก็ อันนี้เราขี่ช้าๆให้ดูก่อนนะ คือคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยถ้าเราปรับโหมดที่เหมาะสมเบอร์ที่เหมาะสมมันก็จะ ขี่เหมือนรถบ้านได้เลย อย่างเงี้ยนะ วิ่งไป ปกตินะครับเกียร์เปลี่ยนปกติไม่มีอะไร นะครับแต่ถ้าชาร์จ มาเลยนะครับถ้าชาร์จคันเร่งนะครับลองดูนะเดี๋ยวปิดแอร์ ไม่มีควันนะฮะลองดูด้านนี้นะ เดี๋ยวผมชาร์จให้ดูใหม่นะฮะ โอ้โหไฟปิวเลย ล้อยี่แล้วนะครับ ต้องถอนก่อนนะไม่เดินอูดเลยนะฮะ ไม่มีควันนะครับ step นี้นะฮะ คือวิ่งดีมาก HP นี่ฮอตไอตัวแรงม้านี่บวกประมาณ50แรงม้านะในแบบ step แบบ street use ประมาณนี้นะฮะขับถูกใจแน่นอนนะฮะแล้วก็ ไม่มีผลกระทบรอบข้างกับตัวชิ้นส่วนเครื่องยนต์นะครับอุปกรณ์เทอร์โบนะครับเพราะ ไฟล์พวกนี้คือกว่าจะมาใส่รถเนี่ยก็คือมีการ คือ test มาก่อนแล้วแล้วก็ นะครับวิ่งมาก่อนแล้ว นะครับ ขับเรื่อยๆยัง ปกติลงคันเร่งปกตินะครับแต่เมื่อเราชาร์จคันเร่งเนี่ยเราจะแซงได้ทันทีนะครับ แซงพูดเลยนะครับ รุ่นนี้ถ้า remap ถ้าปิด EGR ถ้าไม่ถูกระบบเนี่ย เกียร์5มันจะไม่เข้า เกียร์5มันจะหายนะครับ ถ้าผิดระบบนะเกียร์5มันจะหายนะครับอันนี้ถ้าถูกต้องตามระบบก็จะปกติหมดทุกอย่างนะ อันนี้ step นี้ก็ใช้เวลาทำประมาณสักชั่วโมงชั่วโมงครึ่งนะครับแล้วแต่รถคือบางคันจูนง่ายมันก็จะง่ายบางคัน มันปรับแล้วมันเหมือนจะไม่ได้มันก็ไม่ได้อยู่อย่างนั้นนะฮะก็ปรับ ไปใหม่นะฮะปรับแต่ละคันก็จะปรับไปตามคนละสไตล์กันนะฮะเพราะบางคันนะ turbo pressure เนี่ยแรงดัน boost มันมากมันน้อยไม่เท่ากันแล้วก็ปรับเอาที่มันพอดีนะฮะ อันนี้เราวิ่งมาทดลองแล้วก็ เราก็เอามา record ไอ้ข้อมูลด้วยนะเพราะว่า หลังจากเรา record ข้อมูลเราก็จะเอาไปดูแล้วก็ไปแก้ย้อนหลังอีกรอบหนึ่งนะฮะ step นี้บอกได้เลยว่าวิ่งดีแน่นอนนะฮะstep นี้ทำไปหลายคันแล้วนะฮะแล้วก็ในรถ standard เนี่ยลูกค้าอยากวิ่งประมาณเนี้ยลูกค้าใส่คันเร่งไฟฟ้าแล้วก็ remap เนี่ยคือ ประมาณนี้เลยนะครับไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ ดีกว่าใส่เทอร์โบให้มันใหญ่มากแล้วมันไม่ตอบสนองต้นๆนะครับอย่างเงี้ยต้นๆตอบสนองปลายเดินทุกอย่างดีหมดนะครับคือมันไม่มีข้อเสียเลยนะฮะถามว่า remap เนี่ยมันได้กำลังนะครับแต่คันเร่งไฟฟ้ามันได้อะไรมันได้ feeling เพราะว่าคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยหลักการของมันนี่คือว่า มันไปหลอกขาคันเร่ง เหมือนว่าเราเหยียบเยอะขึ้นมันก็เลยเหมือนกับว่า ช่วงเกียร์มันจะสับเร็ว change ลงมาเร็วนะฮะ นะครับมันจะชาร์จขึ้นเร็วนะครับช่วงตรงนั้นนะฮะเพราะมันเป็นการหลอกในตัวขาคันเร่งนะครับพอเราเอาตัวนี้รวมกันแล้วเราก็ปรับจูนที่มันพอเหมาะเนี่ยมันก็จะได้ค่าที่ดีมากนะฮะ เนี่ย step เนี่ยผมว่าแนะนำลูกค้าทำนะ ประมาณนี้รถเดิมอ่ะใส่คันเร่งไฟฟ้าแล้วก็เนี่ย remap เนี่ยไม่เสียรถนะครับแล้วลูกค้าขี่ตืดๆสนุกด้วยนะฮะ ไม่พังด้วยนะครับไม่ต้องทำอะไรเยอะไม่เสียเงินเยอะด้วยนะฮะเดี๋ยวดูตั้งแต่ออกตัว นะครับปิดแอร์ นี่นะฮะ คันเร่งมันแบบกดวืดเลยนะฮะ แล้วมันทะยานเร็วมากนะครับทะยานเร็วมากนะครับ นี่นะครับเทอร์โบเดิมนะเทอร์โบเดิมนะครับผมเหยียบแค่คอแป๊บเดียว120แล้วนะ อันนี้เหยียบแค่คอคันเร่งไว้เฉยๆนะฮะไม่ได้เหยียบฝั่งเลยนะ โอ้โหไป ขึ้นดีมากนะ ทรงแซงไม่ต้องห่วงนะครับไปปิวเลยนะ step นี้นะครับ บอกได้เลยว่า ผมว่าพอแล้วนะเนี่ยรถเดิมเนี่ย แรงม้าเนี่ยเพียงพอแน่นอนประมาณนี้นะฮะเพียงพอแน่นอนแล้วก็ ขี่แบบมันตอบโต้อะบางคนนะอยากได้แบบนี้นะแต่ว่าคือ บางคนไม่เข้าใจก็คือ ไปเปลี่ยนเทอร์โบเปลี่ยนอะไรบางทีเอ้ยทำไมมัน ไม่ได้แบบที่อย่างที่คิดก็คือตอบสนอง อันนี้เขาเรียกว่าการตอบสนองที่ดีนะฮะ คือ แรงม้าเนี่ยกับการตอบสนองเนี่ยมันคนละแบบนะแรงม้าที่แรงม้าเยอะ แต่ที่ไม่ตอบสนองมันก็มีนะครับ คือไปตอบสนองรอบปลายนะครับ รถที่มันเป็นแบบนี้ก็คือว่าเขาเรียกว่า มีแรงม้าให้ใช้ในรอบต้น แรงบิดให้ใช้ในรอบต้นเยอะจะมีการตอบสนองของต้นๆของรอบที่ว่าช่วงใช้ตั้งแต่1,500ไปถึง3,000เนี่ยรุนแรงนะครับ ประมาณนี้ step นี้คือขี่ให้งานได้เลยนะครับ ขี่ให้งานได้เลยยาวๆเลยนะฮะแล้วก็คือลูกค้าไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ถามว่าถ้าอยากจะทำอะไรเพิ่ม ผมแนะนำเป็นอัปเกรดให้เทอร์โบเดิมมันแข็งแรงดีกว่า ผมแนะนำอย่างนั้นดีกว่า อัปเกรดเหมือนพวกไส้พวกอะไรมันอย่างนี้นะ ผมแนะนำอย่างนั้นนะผมไม่แนะนำให้เปลี่ยนเทอร์โบที่ว่าให้มันใหญ่มากนะครับ เนี่ยพอเดิมโรงงานเนี่ยแค่นี้พอแล้วนะครับ ขี่แบบใช้งานลื่นๆเลยนะครับ นี่นะฮะหยอดก็ได้นะครับ เร็วก็ได้นะครับ step นี้นะครับ FORTUNER ผมบอกได้เลยว่าถูกใจแน่นอนนะครับ อันนี้เราปรับการตอบสนองของเทอร์โบใหม่นะครับ ปรับไอตัวระบบ เทอร์โบนะฮะ มันจะตอบโต้ผิดปกตินะครับ แต่ไม่มีผลกระทบนะครับ เรื่องความทนทานนะฮะ ยังอยู่ ในขอบในเขตของมันนะครับ โอเคนะครับ ใครสนใจแบบนี้นะฮะ FORTUNER นะครับ step นี้ไม่ต้องนัดนะฮะ เข้ามาที่ร้านได้เลย ครับ เข้ามาปุ๊บจอดเอาแบบนี้รถเดิมนะครับ คือแค่นี้ผมว่าพอแล้ว คือ ผมก็จะแนะนำลูกค้าไม่ให้เสียเงินเยอะนะ ไม่อยากให้ลูกค้าแบบทำนู่นทำนี่เยอะแยะนะฮะ เพราะว่าคือจริงๆอ่ะ รถใช้งานเนี่ยมันจะมีใช้ได้อยู่ในแค่ระยะหนึ่งอ่ะ คือที่ว่าพอมากจากนั้นเนี่ย มันจะเริ่มแบบเริ่มไม่ใช่รถที่ใช้งานแล้ว เพราะว่ารถเนี่ยคือ ผมเคยทำตั้งแต่รถ เดิมๆอ่ะ แล้วก็ ไล่ทำเป็นเหมือนว่า step เนี้ย200ม้า300 400 500คือไล่ไปเลย แล้วไอ้ทำแบบเนี้ยไม่ใช่ว่าทำในรถคันเดียวนะ ทำหลายๆคันเลยนะครับ ในรถตัวเองเนี่ยนะ คันนี้ทำแบบนี้ ผลสุดท้ายเนี่ย มันก็จะรู้เลยว่ารถที่มันวิ่งได้และใช้งานได้จริงๆเนี่ยแอร์เย็นแล้วแบบ คลัตช์นิ่ม คลัตช์นิ่มแบบขับใช้งานได้จริงๆนะครับ ใช้งานได้ทุกวันในเรื่องการกินน้ำมันไม่ได้อะไรมากมายนะฮะคือผลสุดท้ายมันจะมี rate ของมันอยู่เพดานของมันอยู่นะฮะพอหลุดจากนั้นมันก็จะเริ่ม ไม่ได้แล้วนะครับ คืออย่างแต่ก่อนนี้ผม test ตั้งแต่รถ RX-7 นะเดิมๆผมซื้อมานะผมมีอยู่2คันนะฮะRX-7 200 SX เนี่ยมีอยู่ประมาณ4คันนะฮะซูเปอร์คือลองทุกรุ่นเลย แล้วผลท้ายเนี่ยรถที่วิ่งใช้งานได้คือเป็นเครื่อง RB20 อยู่ประมาณสัก300ม้านะครับ อยู่ประมาณ300ม้าวิ่งได้จริงเปิดแอร์ใช้งานพอหลังจากนั้นนะพอซูเปอร์เนี่ยพอไป500ม้ามันเริ่มแบบ คือมันยังได้อยู่นะแต่มันเริ่มเหนื่อยมันเริ่มเหนื่อยแต่ไอ้คันนั้นนะคือใช้งานได้จริงๆนะครับเพราะนั้นนะรถอ่ะถ้าเกิน300ม้าผมมองว่า มันใช้งานได้แหละแต่ว่าถามว่า ในความเป็นจริงเนี่ยมันค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อยนะครับในการใช้งานนะฮะแล้วก็ในเรื่องการกินน้ำมันผลกระทบรอบข้างอะไรทุกอย่างนะฮะเนี่ยใน step เนี้ยประมาณเนี้ยมันก็อยู่ประมาณอย่างรถพวกเนี้ย200ม้า ที่ล้อเลยนะ200ม้าที่ล้อใช้งานได้จริงนะครับ boost standard อะไรประมาณนี้นะฮะ คือวิ่งไปเชียงใหม่อะไรยาวๆได้นะครับ อ่ะโอเควันนี้ FORTUNER จบ ไลฟ์แค่นี้นะใครสนใจวันนี้ก็ ทักมาสอบถามได้เลยนะครับ เราก็ร้านเปิดทุกวันนะครับ ยังไงก็ลองโทรมาก่อนครับโอเคครับ